สวัสดีครับ วันนี้ก็ชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ ก็สัญจรมาที่ไหนเนี่ย มินบุรีนะครับ ก็มาหาอู่ลูกเมียน้อย <laughs> น้องนุชคนสุดท้องนะครับ ที่ทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาหากันนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ได้เดินทางมากับอาจารย์ใหญ่นะครับ เพื่อมาเยี่ยมเยียนสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับว่า อู่นี้ชื่ออะไร เจ้าของอู่ชื่ออะไรนะครับ <laughs> สูสีครับ แต่ความสูงนี่ที่จะแพ้ <laughs> ความสูงนะครับที่จะแพ้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันผมหล่อสู้ได้ครับ ครับ เดี๋ยวเราตามหาเจ้าของอู่ก่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหน คนรูปหล่อของเรา
ฮ่าฮ่า
นะครับ <laughs> อ้าวอยู่นี่เองสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้
ครับ อ่าแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรเนี่ย
ครับผมอ่าช่างเพลินนะครับ
ช่างเพลิน
ครับผมอ่าเป็นอู่
อู่อู่อะไรครับ
เค พี Speed นะฮะอยู่มินบุรี
ครับ
มีสองสาขาอยู่ที่อ่านิมิตใหม่ที่หนึ่งนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็สาขานิมิตใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับ รีไซเคิลพลังงานรีไซเคิลนะฮะพลังงานทางเลือก
อืมทาง ทางเลือกไอเสีย
ไอเสีย
อ่ะ
นะส่วนอู่ของมินบุรีก็ตอนนี้ก็คือจะเน้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นรถ Honda ทั้งหมด
อ่า
ฮะเพราะว่าเรียนจบมาก็เข้าสู่วงการ
ฮอนด้าเลย
Honda เลยนะฮะ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไปอยู่สำนักอื่นเลยครับ
เปิดเปิดอู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
เปิดมาสิบหกปีแล้วครับ
อืมมาสองปี
ทั้งหมดก็ถ้ารวมจาก Honda ด้วยเปิดกับเพื่อนด้วยหกปีก็ทั้งหมดก็ยี่สิบเก้าปี
อืม
เฉพาะ Honda อย่างเดียว
คืออู่ พี เค Speed เนี่ยทำแต่ Honda ล้วน
ครับทั้งรถนำเข้ารถอะไรมาทุกระบบของ
ๆครับอืม
Honda ครับ
คือ
ยกเว้นก็ทำสีกับประดับยนต์
อ๋อ เรื่องเรื่อง Honda ไว้ใจได้
ครับทุกระบบ
<laughs> ครับผมครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราได้ตากล้องประจำอู่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
มือใหม่อาจจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้จุดประสงค์ของชมรมนั้นเดินทางมาเยี่ยมอาจารย์เพลินซึ่งเป็นสมาชิกของรวมช่างด้วยใจมานาน แต่เหมือนอาจารย์มาพาดเกริ่นไว้นะครับ ก็คือลูกเมียน้อยแหละได้ทำคลิปที่หลังทั้งหมดเลยนะครับ ก็อาจารย์เพลินนั้นก็อยู่ในครูฝึกสอนของรวมช่างด้วยใจ ซึ่งคลิปก่อนๆก็มีให้ดูอยู่แล้วนะครับ ที่เก่ง Honda มากๆ แล้วก็หลายๆรุ่นและพัฒนาวงการช่างเราของเรานั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่จะตามมาภายหลัง ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์ซ่อมเชฟมาตรฐาน AC delco ที่มินบุรีใช่ไหมครับที่นี่
มินบุรีครับมินบุรี
มินบุรีเพราะงั้นอาจารย์เพลินเขาทำอยู่แล้ว พร้อมโครงการลดควันดำแต่ ไม่ต่อเนื่องในการเวลาจะมาทำคลิปอาจารย์เพลินไปอยู่ไหนไม่รู้ คณะกรรมการมาไม่ได้เพราะเจ้าของไม่อยู่ ก็เลยวันนี้ คณะกรรมการก็อาจารย์เบนซ์ติดประกอบเกียร์อาจารย์ออสติดส่งรถลูกค้าก็เลยเหลือผมสองคนเมียลูกไม่น้อยเหมือนกันเดินทางมาวันนี้นะครับ
ครับ
เราจะมาฟังประวัติคร่าวๆของอาจารย์เพลินก่อนเข้าสู่วงการช่างนั้นเขาทำอะไรมาก่อน ไหนติดตามครับเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้กับพิธีกร ตัวเล็กที่สุด ของวันนี้นะครับครับ
ครับ
อาจารย์เพลินแนะนำตัวเองแล้วเรียบร้อยเสร็จเลยนะใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนเข้าวงการช่าง
ฮะ
ไปทำอะไรมาก่อน
ก็ ไม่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 ได้มีอาชีพอะไรเลยครับก็คือเรียนจบมา ปี สามสาม ที่ราชมนราชมงคลที่โคราช
ครับ
สาขาวิชาเครื่องกลอ่าสาขางานรองคือเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศเป็นรุ่นหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
อ่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่เปิดตัวใหม่เลยในประเทศไทยเลยนะฮะแล้วก็เรียนจบมาปีสามสามก็ ก็ไปไถไร่อยู่กับพ่อครับ ก็พ่อมีรถไถ
คนคนคนจังหวัดอะไรครับจังหวัด
เออจังหวัดผมคนจังหวัดเลยครับ
อืม
คนจังหวัดเลยก็ไปไถ
อ๋อเลยไปโน่นเลยเลยประเทศลาวอ่ะ
ใกล้เคียงครับ
อืม
ใกล้เคียงนะ
ฮะ
ครับ
ก็ไปไถไร่อยู่ประมาณสักสองสามเดือน
ครับ
ขับรถไถอยู่เป็นไอ้หนุ่มรถไถอยู่
อืม
ก็ ชาวบ้านเขาก็พูดว่าสมัยนั้นก็คือปวสก็คือถือว่าเรียนจบสูงมาก
อืม
แล้วทำไมไม่ไปหางานทำอะไรที่มันดีๆกว่านี้
ครับ
ทำไมต้องมาถ่ายไร่อย่างนี้ซึ่งมันไม่รู้ว่าจะเรียนมาทำไม
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้พ่อก็มาพูด บอกเจ้ายังไงดีล่ะ จะให้ไปไหมล่ะ ไอเราก็ไม่อยากจะเข้ากรุงเทพเพราะมัน มันมันมันได้ยินหลายๆสิ่งหลายอย่างเพราะว่าเป็นเมืองที่วุ่นวายมาก ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ อยากจะอยู่บ้านนอกอะไรพวกนี้ดีกว่า
อืม
ฮะ ก็เลย พอพูดเยอะๆเข้าหลายคนก็พูด ก็เลยอ่ะไปก็ไป ก็เข้ามาก็ ปีสามสามสี่สามสี่สามห้า สามห้าครับสามห้าก็ เข้ามาก็อยู่ในวงการของ Honda เลย
อืม
ครับ ตอนแรกไปทำอยู่ที่เบนซ์ก่อนเบนซ์ศรีนครินทร์ได้อยู่ประมาณเดือนครึ่ง
ครับ
ฮะ ก็พอดีเพื่อนที่เรียนจบห้องเดียวกัน ตอนนั้นเงินเดือนสี่พัน สี่พันแปด
โอ้โหสูง
อืม
สี่พันแปดครับสี่
นะ
อืม
พันแปด ก็มาเพื่อนบอกว่าได้เท่าไหร่ผมได้สี่พันแปดเออเขาบอกว่าเขาถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ Honda เฉยๆนั่นนู่นนี่ทำงาน basic ทั่วไปเองเขารับเงินเดือนสองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าผมก็
อืม
ลาออกจากเบนซ์ แล้วก็ไปสมัครงาน Honda
ครับ
ครับหลังจากนั้นก็อยู่ Honda มาตลอดเลยยาว จนปี เก้าเก้า
ครับ
ปีเก้าเก้าได้ลาออกจาก Honda มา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 เปิดเองกับเพื่อนสองคนเพราะช่วงนั้น จากที่เรารับเรามีรายได้อยู่เดือนหนึ่งเดือนละสามหมื่นกว่าบาท
อืม
นะฮะซึ่งว่ามีกินมีใช้พอสมควรนะฮะมีเงินส่งบ้านส่งลูกอะไรพวกนี้ มันจะถูกตัดทั้ง โอ ที ทั้งเบี้ยเลี้ยงทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหลืออยู่แค่หมื่นกว่าบาท
อืม
ซึ่งเราอยู่ไม่ได้
ครับ
โดยมีความจำเป็นว่าเราจะต้องออก
อืม
ต้องต้องดิ้นด้วยตัวเองแล้วครับเพราะว่าเขาเขาไม่เลี้ยงเราแล้ว
อืม
ฮะยังไงคือเรามีภาระอยู่ครับยังไงเราเราเราก็ต้องหาทางหาวิธีของเราจนได้ก็คือต้องก็เลยต้องออกออกมาเปิดเอง
ครับ อืม
ครับก็
เปิดอู่ครั้งแรกที่ไหนครับ
เปิดที่บางพลีกับเพื่อนสองคนตอนแรกทำที่
ปีอะไรจำได้ไหม
ปีเก้าปีเก้าแปดเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้า
ครับเก้าเก้า
โอ้ยสองสี่เก้าเก้านะอันธพาลครองเมืองนะ
ครับ <laughs> ก็เปิดอยู่
สอง สองห้าเก้าเก้าที่เปิดอู่ถูกไหม
ฮะ ฮะ
แต่ก่อนจะเปิดอู่นั้นอยู่ Honda กี่ปี
เจ็ดเจ็ดปี
เจ็ดปี
ครับเจ็ดปีครับ
ครับ เจ็ดปีแล้วก็มาเปิดอู่ปีสองห้าเก้าเก้า
ครับ
เฮ้ย
ต่อไม่ไม่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ เอา วันนี้มาสอ
<laughs> ก็จะจะเป็นจะถนัดอยู่ในบริษัทต่างชาติก็จะถนัดพวกพวกพศเป็นคศมากกว่า
อืม
อ่าใช่ใช่
อืม
ฮะฮะก็เลยเวลาตรงนั้นมากกว่า
ก็เลยเปิดอู่มาที่บางพลีครั้งแรก
เปิดเพิงหมาแหงนเลยครับกลางร่มอยู่ที่บ้านหน้าบ้านเพื่อนสองคนใช้เงินลงทุน สามพันห้าร้อย บาท นะตั้งแต่ เปิดปีนั้นจนทุกวันนี้คือไม่ ไม่ได้ไม่ได้ลงทุนเพิ่มอีกเลยคือเอากำไรมาทำอย่างเดียว
ครับ
ครับ
อืม
ก็มีทุกวันนี้ก็คือเงินแค่
เปิดเพิ่มมาไง
สามพันห้าร้อย
ก็คือเช่าที่เขาว่างั้น
ครับตอนแรกอยู่หน้าบ้านก่อนกลางร่มอยู่หน้าบ้าน
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วก็พอมีเงินเก็บมีอะไรพวกนี้แล้วเงินที่ที่ที่ตอนลาออกจาก Honda มาก็ไม่ได้ไม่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 แบ่ง
ครับ
ก็คือเอ่อไม่ไม่เอามาใช้เอาเงินที่เราหาได้นะครับเป็นเงินกองกลางแล้วก็ซื้ออะไร
อืม
เป็นไปไปต่อยอด
ซื้อของต่อยอดไปเรื่อยจากเงิน สามพันห้าร้อย
อืมครับ
ครับ
ครับจนถึงทุกทุกวันนี้กับเพื่อนครับ
อืมเพราะนั้นสมาชิกที่ฟังนะฮะ รุ่นอาวุโสนั้นเขาทำมาเนี่ยเขาใช้เงินน้อยแต่เขาทำสำเร็จเพราะอะไรความมุมานะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ พัฒนาตัวเองให้ก้าวไปเรื่อยๆข้างหน้าไม่ยอมหยุดนิ่งกับที่
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
อืม
ฮะ
เอาเอาเอาเป็นไว้ไว้เป็น เขาเรียกว่าประสบการณ์ของ
ครับ
รุ่นเก่าๆที่เขาทำไว้
เป็น
ฮะ
สำหรับคนรุ่นใหม่
เป็น เป็นต้นแบบให้
อืม
อ่า
ช่างรุ่นหลังเราได้ได้เรียนรู้นะครับว่าเส้นทางในการเดินทางมาจนถึงจุดนี้ทุกคนน่ะมันเป็นเขาเดินทางมาแบบไหน
ครับ ครับ
ครับ
ครับครับ
อืม
แบบไหนเหมือนอูโดนัทเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็เป็นตลาดนัดนัดรถยนต์แล้วนะ
<laughs>
ลูกค้าซ่อม
บอก
ได้ได้แต่นั่งได้ได้แต่นั่งมองดู
ผม บอกว่าบอกบอกบอกอาจารย์ประภาสอยู่ว่าที่นิมิตใหม่สองไร่เนี่ยถ้ามาอยู่ด้วยกันน่าจะน่าจะดี
<laughs>
คือลูกค้าปัจจุบันนะอยู่ไกลขนาดไหนถ้าเราทำเขาจบ
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ครับ
เราก็ใช้ได้เพราะวิ่งไม่ไกลหรอก
ฮะ
อืม
อย่างอย่างดูอย่างเบตงอะนครสวรรค์
ครับ
เขายังมา
ครับผม
นะ
อืมครับ
ครับ
เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ยังวิ่งมา
อืม ฮะฮะ
อันนั้นก็คือเราต้องทำให้จบ
ครับ
งานนะครับต้องทำให้จบและ
อือฮึ
อืม
ใช้ได้ตรงนั้นก็คือรถจะมาเอง
ครับ อือฮึ
อาจารย์ประภาส
ครับ
อาจารย์เพลินคลิปที่ไปสอนนี่ที่อู่อาจารย์ประภาสอ่ะ
ครับ
ตรงนั้นน่ะจำได้ไหม
ฮะ
จำได้แต่ตอนนั้นสอนอ่า
ครั้งแรกตรงนั้น
เรื่องเกียร์
ซ่อมเกียร์ซี วี ที
ซี วี ที
Honda
แจ๊สศูนย์ สาม
Honda Jazz ครับ
ฮะ
แล้วก็สอนวิธีเอาเฟือง
วิธี
สับเฟือง
สับเฟือง
ครับ
อ่าสองพันสามมาสองพันห้ามาสับไม่
นะครับ
ครับ
งั้นรอบไม่ทันกัน
ครับผม
คือคือปัญหาทุกคนเวลาเปลี่ยนเกียร์ตัวนี้มันจะเกียร์ไม่เปลี่ยน
ก็ เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกที่ทำ
อ่า ครับ
คือไอไอไอเรามันซุกซนนะครับ
อืม
คืออะไรที่ไม่ไม่รู้ต้องรู้ให้ได้
ครับ
ครับนั่นคือตรงต้นหนึ่งต้องรู้ให้ได้
เห็นว่าเห็นว่าตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องอะไรทำกล่อง อี ซี ยู อะไรอยู่ด้วยใช่ไหมปั๊ม เอ บี เอส พวกเนี้ย
ครับครับครับ
ซ่อมพวกนี้รับซ่อมด้วยใช่ไหม
รับซ่อมครับรับซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดก็
รับจบเลย อืม
ถ้ากล่องเครื่องก็ซ่อมได้เป็นบางบางเป็นบางรุ่น
นะ
เพราะบางตัวที่คอมพิวเตอร์ซึ่งถึงขั้นหกสิบสี่บิตแล้วก็ทำอะไรมันไม่ได้ฮะ
อืมครับ
ก็ประมาณ
เครื่องมือสำคัญมาก
ครับผม
แล้วก็ต้องมีสำรอง
ครับ
ทีนี้เครื่องมือลงทุนไปแล้วปีนึงทำกล่องนึงโอ้โหม้วนเสือเลยนะ
ครับคือ
มันไม่รู้จะไปได้คืนเมื่อไหร่
คือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของเรื่องของทีมทีมช่างนะฮะตรงนี้สำคัญมากคือเรื่ององค์กรเรื่องทีมงานถ้ากรณีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถ้าถ้าเราจะโตได้เนี่ยถ้าขาดทีมงานขาดองค์กรไม่มีทาง
ครับ
ถูกต้อง
ไม่มีทางครับ
มีมีมีหัวคิด
ไม่มีทางเป็นไปได้
แต่ไม่มือไม่มือไม่มีมือมีเท้าก็ไปไม่ได้
ครับ ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็ห้าห้าสิบเอ็ดแล้วก็จะเพลาๆลงหน่อยเพราะว่ามันมัน
ถ้าต้น โอ้ยังยังยัง
ยัง
ห้าสิบเอ็ดเอง
<laughs>
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มต้นจะ
ตอน
เป็น
รวยขึ้นรวยขึ้นแล้ว
เป็นเท่าแก่ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดครับ
<laughs>
ประสบการณ์สามสิบกว่าปี
<laughs> ครับ
ที่เราทำมาตอนนี้ในในความรู้สึกอะภูมิใจตรงไหนมากที่สุด
ฮะ ภูมิใจตรงไหนมากที่สุดคือเอ่อก็
เอาไกลแล้วกัน
ถามว่าได้สร้างได้สร้างสร้างสร้างทีมงานที่ออกจากจากอู่นี้ไปฮะก็คือเหมือนโรงเรียนที่นี่เหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่า อ่า ครับ
คือถ้ากรณีที่ลูกน้องคนไหนที่มี power ดีมีความคิดความอ่านมีความสามารถมีความขยันเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาไปเปิด
ครับ
ครับ
คือผมคิดอย่างเดียวว่าไม่มีใครใครอยู่กับเราจนตาย
ถูกต้อง
ให้โอกาสเขาไม่ปิดกั้นเขา
ผม ผมเคยคิดว่า
อืม
ผมจะพยายามที่จะผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ แล้วก็กระจายออกไปอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆ
อืม
แล้วเราก็จะมีหุ้นอยู่สัก ที่ละสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราลงทุนหมดทุกอย่าง แล้วก็ให้ลูกน้องเราเนี่ยเอาไปบริหารหมดเลย แล้วก็เราก็เกษียณตัวเอง
อืม
อืม
ก็
ที่ผมเคยคิดไว้ตรงนั้น แต่มันก็ก็ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
อ่า
เพราะว่า จากเดิมลูกน้องที่เราที่ที่อยู่ด้วยกันน่ะ ก็เป็น เป็นโสด
อืม
เป็นโสดนะฮะพอถึงเวลานั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงจากจากการที่ เรายืนคุยกัน
เรา
แต่มีคนหนึ่งมานอนคุยกันเนี้ยมันก็อะไรมันก็พลิกไปได้หมด
อืม
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ทุกสิ่งอย่างมันก็ล่มสลาย
อืม
ฮะมันก็เป็นไปได้แค่ คือไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ก็คือมีแนวทางให้
ครับ
แต่บุคลากรเขาไม่พร้อมมากกว่า
ครับผม
ถ้าบุคลากรพร้อมเราทำได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ฮะ ครับ ครับ
ทีนี้บุคลากรไม่พร้อมก็มีครอบครัวการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น
ใช่ครับใช่ซึ่งตัวนั้นเราไม่ได้คิดเราไม่ได้คิดเอาตรงนั้นมาเป็นมาเป็นมาเป็นโจทย์ให้เราคิดเลยว่าเอ่อตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเราเราไม่สามารถที่จะวางหมากได้เลย
อ่า อ่า อืม
ครับ
ครับ
คือไม่ไม่ไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ขีดเส้นไว้
มันเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่เรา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 ไม่ได้คิดมันไว้
ใช่ ครับ
ครับ
ก็ ความสำเร็จก็มีแล้วความรู้ก็มากมายมหาศาล
ฮะ
ตอนนี้ เพิ่งอายุห้าสิบเอ็ด
ครับ
เอาให้สิบปีแล้วกัน ค่อยเกษียณ
ก็
ต้องต้องอยู่สร้างบุคลากรรุ่นใหม่ๆขึ้นมาต่อ
น่าจะประมาณห้าปีครับอาจารย์น่าจะประมาณห้าปีแต่ว่า
<laughs>
หลังจากห้าปีไม่ใช่ว่าเราเราเลิกไปเลย
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่ง ในเรื่องของที่ที่มองไว้ สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการเปิดโรงเรียนสอน สอนเด็กตามบ้านนอกที่ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
อ่า
ซึ่งสามารถปั่น
อืม
จะทำให้เขาเป็นเถ้าแก่น้อย
สร้างอาชีพให้เขา
สร้างอาชีพเขา
อ่า
ลูกหลานทั้งหมดที่ไม่มีเงินเรียน
เพราะว่า อาชีพช่างยนต์เนี่ย
ครับ
ไม่มีวันตาย
ใช่
รถต้องใช้ ถ้าใครไม่มีรถใช้ลำบากอยู่แล้วมันต้องใช้ถึงแม้ว่า
ฮะ ฮะ ครับ
อีกหลายๆปีข้างหน้าจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาแต่ต่างจังหวัดก็ยังยากอยู่
ครับ ใช่ครับ
สถานีชาร์จไม่มี
ครับ
ข้อที่สองแบตเตอรี่มันแพง
อือฮึ
ผ่อนรถยังไม่หมดเลยแบตเตอรี่เสียเนี่ยต้องเตรียมเงินหลักแสนนะครับที่ถูกที่สุดนะหลักแสนแล้ว
ฮะ ฮะ <laughs> ครับอือฮึ
ไปซื้อแบตเตอรี่แต่ถ้าแบตเตอรี่ดีๆลูกหลายแสน
ฮะ ครับ
นะครับ
อือฮึ
เหมือนวอลโว่มีอยู่รุ่นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ตัวรถเนี่ยสองล้านกว่าบาทใครก็ตกใจทำไมมันถูกจัง
ครับ
มันวิ่งได้ห้าหกร้อยโลนะ
อือฮึ
ต่อชาร์จหนึ่งครั้ง
ฮะ
แล้วก็ถามว่าแล้วเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เท่าไหร่อ๋อ แบตเตอรี่ชุดหนึ่งล้านกว่าบาท
<laughs>
ใครจะไปกล้าซื้อใช้อะแต่ก็มีคนใช้นะ
ใช่
ครับ
เออ ถ้าก็ใช้เยอะๆมันมันคุ้ม
ก็ต้องใช้เยอะจริงๆอ่ะบางทีก็หาจุด
อ่า ใช้เยอะจริงๆ
ต้องมองเรื่องเรื่องของจุดคุ้ม
แต่ ตัวรถจะถูกอ่ะสองล้านกว่าบาทเอง
ครับ
แต่แบตเตอรี่ลูกหนึ่งล้านกว่าบาท
อือ
เออถ้าอย่างคนชั้นกลางเนี่ยหมดสิทธิ์เลย
ครับผม
จะเอาเงินล้านตรงไหนมาซื้อแบตเตอรี่อ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ก็มันต้องคนชั้นบนละ
ครับ
นะ
เออตอนตอนนี้เห็นว่ามีโปรเจกต์อะไรนะกำลังทำอยู่นะ
โปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้คือเอ่อเป็น ในเรื่องของการรีไซเคิลไอเสีย
อืม
อืม
นะฮะโดยมีองค์ประกอบ ก็คือน้ำ
ครับ
ซึ่งน้ำมันก็มาจากไอเสียแหละก็อยู่ในไอเสียก็มีแล้วก็
อืม
เอ่อนำกลับมานำ นำ ซี โอ ซี โอ ก็คือจากไอเสียนะฮะคือคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์
กลับมา
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จุด
ครับ
เผาไหม้ใหม่
กลับ กลับเข้ามาแล้วก็นำมารวมมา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  มารวมกับโมเลกุลของน้ำซึ่งน้ำมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนอยู่ นะฮะแล้วจับมารวมกัน
อืม
จับรวมกันเสร็จปุ๊บแล้ว ทำแล้วเอาเอาตัวมันอะไปเรียงโมเลกุลใหม่ ซึ่งมันจะกลายเป็นแก๊สมีเทนแก๊สมีเทนซึ่งมันติดไฟได้
อืม อืมอืม
ฮะ
ตรงนี้ก็
ไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์เก้าสิบแล้วใช่ไหม
เก้าแล้วครับอาจารย์
ต้องอวยพรมีหน้าที่อวยพร
คือคือ
เพราะ
ให้สำเร็จ
ถ้าสำเร็จ
ก็คือมันไปช้าตรงที่ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ซึ่ง
กล่องกล่องกล่อง control
เราพัฒนามาสี่ปี
อืม
สี่ปีแล้วฮะเต็มๆเลยตอนนี้นะหมดไปหลายล้านอยู่ <laughs> ก็ ทุกอย่างได้ปรับเปลี่ยนระบบใหม่หมดทั้งความปลอดภัยทั้งความสวยงามทั้งทั้งประสิทธิภาพ
อืม
ครับ
เปลี่ยนหมดทุกอย่างทุกสิ้นทุกรูปแบบเลยครับตอนนี้
อืม อืม อืม
ครับก็เลยเดินเดินเดินช้านิดหนึ่งจริงจริงๆตอนแรกอะ อย่างที่อาจารย์ประภาสเคยมาก็ ก็น่าจะขายได้แล้วแหละแต่อันนี้มันมีปัญหาว่าในเรื่องของความสวยงามบ้าง
คุม
ความร้อยอะไรบ้างมันมันมันใช้ไม่ได้
คุมคุมน้ำไม่ได้
ครับ
มันคุมน้ำไม่ได้อยู่ตอนนั้นนะครับ
เรื่องของอุปกรณ์ด้วยครับพวกนี้หลายๆอย่างเราก็พัฒนามาจนจนถึงขั้นตอนนี้ก็
ครับ
ถือว่า น่าจะพีคสุดแล้ว
อืม
ก็ตอนนี้ Accord จี เก้า ก็ได้อยู่เมื่อวาน test ก็ได้ที่สิบ สิบเจ็ดโลลิตร ครับจาก
อืม
ก็ถือว่าเพิ่มเยอะนะ
จากสิบเอ็ด จากสิบ สิบเอ็ดเครื่อง สองจุดสี่ ฮะ
ก็จะรอ จะรอดู
เราฟังข่าวดี
ครับ
รอฟังไปดีเร็วๆนี้ขอให้เขาสำเร็จเลย
ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้าก็
ไวๆ
อืม
เพิ่งประกอบคันหนึ่งเสร็จเป็น Accord จี เก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด
ครับ
อืม
เอ่อคันนี้มุ่งหวังไว้ที่ทะลุ ยี่สิบ โลลิตร ตอนนี้ผมส่งรถให้ทีม ฝ่ายเทคนิคของ Honda เมื่อเช้าให้เอารถผมไปใช้เลย ครับให้เขาเทสเลย ครับที่มาเช้าวันนี้เลยเตรียมอะไรไม่ทัน <laughs> ฮะ
อืมอื ม
ไม่เป็นไรก็ขอให้ได้มาเจอกันเยี่ยมเยียนกัน
กะคิดว่าจะให้ได้ให้ให้ทะลุให้ทะลุ ยี่สิบ โลลิตรให้ได้ ครับผม
ก็ดีก็อวยพรให้สำเร็จเร็วๆนะ
ฮะ
วงการรถยนต์จะได้มีความเปลี่ยนแปลงมีความประหยัด
ครับ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่ที่ปูตินกับที่ ที่อะไรกิกกี้นะ ตัวตลกอ่ะ
<laughs> ฮะ
ตัวตลก
มันทำให้เดือดร้อนมาทั้งโลกเลย
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs>
เพราะฉะนั้นน้ำมันแพงมากตอนนี้
อืม
วงการช่างเราหาทุกวิถีทางให้ประหยัดที่สุด
ครับ
ครับ
ในรถดีเซลก็มีเชื้อเพลิงร่วมนะครับแล้วเบนซินก็มี
ครับ
ระบบไอเสียระบบน้ำ
ฮะ
ก็ ต้องละเอียดอ่อนนะครับในความละเอียดอ่อนก็มีสูงมากใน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 รถเบนซิน
ใช่ ต้องต้องต้องมีเวลาให้มันเยอะมากครับ
ครับ เสร็จแล้วก็ เวลาเดินเบาไม่ให้เครื่องน็อกด้วยอย่างเงี้ยหลายๆสิ่งหลายอย่างมันมันต้องมี
ครับ ฮะ
เราถึงเราถึงจะทำ เป็นเซตออกมาแล้วทดสอบอย่างจริงจังภาคสนามก็ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับแต่ก็
ฮะ
ไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์เราที่
ครับครับผม
คิดแล้วลงมือทำ
ฮะ
จะได้ไม่ได้มันคนละประเด็น
ฮะ
ขอให้ลงมือทำไปก่อน
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ลงมือและมันสมองได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่ง
ครับ
แต่มันประหยัดน้อยไป ก็ถือว่า ไม่เสียหาย
ฮะ
เราก็พัฒนาไปเรื่อยแต่ถ้าประสบความสำเร็จแล้วก็ดีใจด้วย
ครับ ครับผม
อย่างนี้นะ
ครับ
อืม
อ้าวอาจารย์ประภาสเชิญอะไรจะฝาก เอฟ ซี เราหน่อย
ก็ เอฟ ซี ก็มีหลายๆท่านนะ ที่ว่าพวกเราไปลุยกันพลังงานไอเสียเนี่ยก็ ช่วงนี้น้ำมันแพงก็โทรไลน์ส่วนตัวบ้างโทรมาถามบ้างเมื่อไหร่จะเปิดตัวสักทีพร้อมยังผมบอกอาจารย์เพิร์ดไปถึงไหนแล้ว <laughs> พอทีนี้ ลูกค้าเขาก็สู้น้ำมันไม่ไหวไง
ครับ
บางคนก็อยากจะไปติดแก๊สแต่เขาก็ยังว่ามันเขาก็ยัง ห้าสิบห้าสิบอยู่ก็เลยบอกอยากจะรอของเราก็ทั้งดีเซลทั้งเบนซินโทรมา เมื่อไหร่จะเปิดตัวผมผมบอกยังผมบอกถ้าสินค้าเรามาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยังไม่เปิดตัวให้นะครับ
แน่นอนครับ
เพราะว่ามัน
ตอนนี้ไอ้พวกเครื่องสั่นก็หายหมดละ
ถ้า เอาไปไม่ดีแล้วมันจะเราเราจะโดนมา
เราต้อง ทดสอบภาคสนามค่อนข้าง
ครับ
ละเอียดอ่อนนะครับและใช้เวลา
ใช่
ใช่ครับ
นะ แต่เครื่องน็อกนั่นมันไม่ยากหรอก
อืม
เพราะว่าเราต้องปิดกั้นโดยเดินเบาได้แค่นั้นเอง
ครับนั่นแหละ
นะครับก็คือเราปิดแล้วเดินเบาไม่ให้ใช้
ครับ
ให้ใช้ตอนวิ่งตรงนั้นคือเรื่องไม่ยาก
ครับ
ก็คือเรา
อืม
มีกล่องโดนควบคุมมันไว้ เพราะฉะนั้น
ฮะ
ส่วนเรื่องวิ่งอ่ะให้มันจ่ายปริมาณ ได้มากที่สุดและลดน้ำมันให้ได้น้อยได้มากที่สุด
ครับ
อ่าตรงนี้ก็คือหน้าที่ของทุกคน
ฮะ
ต้องเรียนรู้และ คิดค้นขึ้นมานะครับ
ครับอือ
สุดท้ายแล้ว ก็คุยกันก็คอยฟังข่าวดีนะครับว่า
ครับผม
อาจจะมีเวลาหน่อยเพราะว่าเวลาเวลาทดสอบภาคสนามยาวนานมากนะครับ
ครับใช่ใช่
ก็ ต้องต้องเตรียมเงินไปเยอะๆนะ อย่าอย่าไปแลกเช็คร้อยละสามเหมือนผมสมัยก่อนที่ทำนะ
ก็
ตอนตอนนี้อาจารย์เพลินเริ่มเป่าแห้งแล้ว
<laughs> ตอนนี้บัตรเครดิตสามใบใบละแสนรู้สึกจะไปกับค่าน้ำมันเกือบหมดเลยตอนนี้
ใช่
เทสทีเต็มถังเต็มถังเต็มถัง
ค่าสิ้นเปลืองแพงมากนะครับ
อืม
แต่
ตั้งแต่ผมกว่าจะสำเร็จนี่ หมดละหลายล้านอ่ะ
ตอนนี้ก็ยอมครับยอมคือคือยอมยอมยอมจ่าย
อืม
อ่า
เพื่อความสำเร็จ
ครับ
เพราะสิ่งที่ที่ที่คาดหวังไว้หลายๆสิ่งอย่างว่าถ้าเรา ถ้าเราเกษียณแล้วอะไรแล้วเนี่ย เอ่อ
ต้องมีคนต่อยอดนะ
ต้องมีมีอยู่แล้วฮะคนต่อยอดก็คือมีมีอยู่ตอนนี้ถ้าบอกว่าเครือข่ายทั่วประเทศก็ประมาณร้อยกว่าอู่ที่รอที่รออยู่
ที่รออยู่ครับ
ครับที่รอที่รอฟังคำตอบอยู่
อืม
ครับ
ครับ
อ้าวขออวยพรให้อาจารย์เพอนะสำเร็จโดยเร็วนะครับ
ฮะ ฮะ
ครับ
และ
เราก็คุยกันมานานเราสามคน ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเท่านี้
ครับเดี๋ยวก่อนครับผม
นะ อ้าว
อันนี้เป็นข้อมูลของ shop manual ของ Honda ทั้งหมดที่มีอยู่
อืม
ผมจะมอบให้อาจารย์ใหญ่เพื่อเป็น ประโยชน์กับทีมช่างชมรมช่างด้วยใจ
ครับ
มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อยู่ในนี้หมดเลยคู่มือซ่อมทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ ครับ
ผมจะมอบให้อาจารย์ใหญ่เพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ชมรมของเรา
อืม
ครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์เพอนะครับ
ครับ
ชุดนี้ ในกลุ่มช่างของพวกเราเนาะ
ครับ
อืม
แบ่งปันมาได้เลยแต่ต้อง
แบ่งปันได้เลยครับแบ่งปันได้เลย
ต้องต้องซื้อตัวนี้มาเองนะ <laughs> มันซื้อแจกอย่างนี้ด้วยไม่ไหวนะ
<laughs> ครับ
อ่าตรงนี้
ฮะ
อยากได้มาดูข้อมูลได้เลย
ก็ข้อมูลนำมาดูได้เลยที่อาจารย์ประภาสก็เดี๋ยวแล้วก็ใส่ตามคอมให้
ครับ
ครับ
แต่ไฟล์
ใหญ่พอสมควรครับ
คอมต้องกิ๊ก
ไฟใหญ่พอ
อืม
ต้องเยอะต้อง
สมควร
อืม
เยอะหน่อย
ครับ
นะ
ครับครับ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องดูดดูดผ่านตัวนี้เลยก็ใช้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ ก็น่าจะเป็นวันนะครับ
ที่ถ่ายครั้งหนึ่งนะ
ครับ
เป็นวันเลยเหรอ
เกือบเกือบครับ อาจารย์น้อยนั่งอาจารย์น้อยนั่งโหลดมา ก็ทิ้งเครื่องไว้เลยครับเป็นวันเลย
อืมกว่าจะกว่าจะหมดจากในนี้นะ
ครับ ครับ
อืม
แต่จริงแล้วมันก็มีอีกเยอะทั้ง part ทั้งอะไรทั้งอะไรทีนี้โอ้นั้นหนักมากเยอะมาก
ครับ
อืม
ก็เอาคู่มือซ่อมไปก่อน
เพราะฉะนั้นเราเราเราจะไว้ไว้ในคอมไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวคอมมันมันจะโหลดเยอะ
ต้องเก็บต้องเก็บให้ดีตรงนี้
ต้องเก็บใส่
ครับ
แฟลชไดรฟ์อย่างเดียว
ครับ
นะต้องแฟลชไดรฟ์ก็ต้องตัว
อืม
คลิกสูงๆนะ
ครับ
อืม
คลิกน้อยๆไม่พอแน่
มันมันที่ผมพกติดตัวเพราะว่า เอ่อสมัยก่อน ผมไปซ่อมรถทีคือผมผมจะไม่ค่อยจำผมจะเปิดตำราอย่างเดียวเพราะมันชัวร์ที่สุด
อืม
ก็ต้องแบกตำราไปเป็นเล่ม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 ครับ ก็เลย ไปจ้างเขาให้เขา เอ่อสแกน
ครับ
ก็หมดหลายหมื่นอยู่
อืม
สแกนลงเครื่องแล้วก็เอาเครื่องมาส่งลงนี่แล้วก็ถือไปอันเดียว
อืม
ไปซ่อมรถที่ไหนก็ถือไปแล้วก็ไปขอโน้ตบุ๊กลูกค้าก็ได้หรือจะหิ้วแค่ โน้ตบุ๊กเป็นตัวเดียวแล้วก็เปิดใช้งานได้เลย
จำสภาพเราสบายนะเงินสิบล้านอยู่ในนี้นะ อ่า
<laughs>
ก็บอกว่าสิบล้านไม่อยู่นะรู้จักทำ
ครับ
นี่เรื่องจริงนะครับ
ครับ
ข้อมูลมันมีอยู่ในนี้
<coughs> ฮะ
เปิดมาเราเจอเลยเนี่ยงานไวขึ้น
ผม ไม่ห่วงไม่ไม่เคยห่วงเลยอู่แถวนี้คือเป็นเพื่อนกันหมดเป็นร้อยอู่อยู่แถวมินบุรี
ครับ
เอ่อเอารถมาซ่อมแก้ไขปัญหาเรื่องระบบไฟเรื่องอะไรนู่นนี่ผมบอกว่า แค่นี้นะพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมไปซีล็อกข้างบน อ่ะปริ้นออกมาให้ปริ้นแล้วก็ให้เข้าไปดูเอง ก็คือผมจะได้เพื่อนหมด หมดเลย ตรงนี้ได้ใจได้ใจหมดเลย ถ้าเขาทำได้
คือแบ่งแบ่งปันกัน
ก็เขาก็ทำถ้าทำไม่ได้เขาก็เอากลับให้เราบอกเออพี่ทำเหมือนกันผมทำไม่ได้
อืม
สมสมราคาคุยนะครูฝึกก็
อืม
อืม
ฝึกสอน
ครับ
ฮะ
อ่านี่ไม่ได้คุยคุยโม้นะ
ก็ ก็ผมมาแอบเอาวิชาอาจารย์เพลินตั้งแต่เจอใหม่แล้ว
ครับ
ครับ
จากก่อนผมก็ฮอนด้าผมไม่ค่อยเก่งผมก็มาได้อาจารย์เพลินเนี่ยคอย
ฮะ
ให้คำแนะนำที่ปรึกษาครับ
เพราะว่า ในโลกนี้ไม่มีผู้ใดรู้หมดทั้งหมดไม่มีผู้ใดที่เก่งที่สุดมันไม่มี
ครับ ครับ
ครับ
เก่งคนละอย่างผมพูดเสมอ
ฮะ
เพราะว่า ถ้าคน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 เดียวเนี่ยรู้หมดมันเป็นไปไม่ได้สมองมันรับไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องต้องแบ่งปันให้คนอื่นแล้วคนอื่นก็แบ่งปันให้เรา
อือฮึ ใช่ครับ
อันนั้นก็คืองานมันไวขึ้นซึ่งพวกเราทำอยู่
ครับ
ครับ
ปัจจุบันเนาะ
ครับ
ก็ผมได้ทรัพย์สิน มาวันนี้พูดถึงมูลค่า
เกือบทุกรุ่นของ Honda
สิบล้านนั้นไม่ต้องพูดถึงนะสิบล้านนะ
ตั้งแต่ปีแปดเจ็ดมาครับ
ถ้าเราทำมาแล้วเนี่ย
อืม
คิดดู ถ้าทำหมดเนี่ยเงินกี่สิบล้านอยู่ในมือแต่เรารู้จักทำแบบไหน
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเปิด
อือฮึ
แล้วเราเราจะจะทำแบบ คร่าวๆ
ฮะ
แจกสมาชิกก่อน
อืม
แต่ถ้าเชิงลึกเนี่ยต้องไปโหลดต้อง
ครับ
ต้องต้องนัดวันแล้วก็มาโหลดอะเอาคอมมาใช้เยอะ
อือฮึ
ส่งให้ส่ง
<laughs>
ส่งไอ้ไปได้ไป
ครับ
ให้ให้เขาโหลด
ครับ
ได้
แต่นี่เป็นภาระอาจารย์ใหญ่ละ
อืม
ให้ลูกน้องให้
ไม่มีปัญหาแล้วนั้น
ฮะ
น้องๆโหลดให้
เราก็เสียบไว้แล้วก็เปิดไว้พัดลมตัวหนึ่งเป่าให้ ให้ให้ให้คอมมันเย็นไว้
ครับผมอืม
<laughs>
เอาพอได้เวลาพอสมควรวันนี้ผมอาจารย์ประภาสอาจารย์เพลินครูฝึกสอนของรวมช่างด้วยใจ
ครับ
ก็ลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อน
ครับ
แมตช์หน้าเดี๋ยวเจอกันที่
อ่า
อู่บ๊อบเซอร์วิสนะ
ครับครับ
ที่วัด
เสรีไทย
เสรีไทย
ครับ
เสร็จจากนี้ขึ้นลิฟต์เสร็จเราจะเดินทางไปเสรีไทยสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ